สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถสี่ประตูหล่อๆนะคะ คันนี้นอกจากหล่อเราดูดีแล้วนะคะ ทุกท่านเปิดราคามาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นรถยนต์ Mitsubishi Triton สี่ประตู ปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรล เกียร์ธรรมดานะคะ อยู่ในสถานะรอเล่มประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ในระหว่างนี้ท่านก็สามารถเข้าไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ รถอยู่คลองแปดธัญบุรี ปทุมธานีค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถูกมากๆเลยทีเดียว เครื่องเกียร์สมบูรณ์ไม่เคยรื้อความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบาย ภายในสภาพสวย แอร์เย็น สีสันยังดูดีค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ ช่วงล่างดี แน่นหนึบไม่ดังไม่หอน ล้อแม็กขอบ สิบแปด ภาษีปี หกเจ็ด ค่ะ Mitsubishi Triton ปี ศูนย์แปด นะคะ ราคาถูกถูกค่ะทุกท่าน สนใจเน้นติดต่อโดยตรงและควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ถูกใจอย่างไรติดต่อเจรจานัดหมายกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ